อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะ โรฮานีภูลทรัพย์นะคะ หรือสุนันทาภูลทรัพย์ท่าอิฐศึกษารุ่น สิบเอ็ด นะคะ น้องๆม.ปลายท่าอิฐเลยค่ะ ปีนี้น่าจะจำได้นะคะ น่าจะเคยเรียนกับครูโรฮานีทุกคนนะม.หก น่าจะไม่เคยได้เรียนนะคะ แต่ว่าน่าจะรู้จักกันนะคะ ก็เรียกแทนตัวเองว่าครูโรแล้วกันเนาะ นะคะครูโรก็เคยเรียนที่มอปัตตานีนะคะ สาขาภาษามลายู ทีนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับนี่แหละค่ะ สาขาภาษามลายูเนาะ ภาษามลายูเป็นภาษาที่มีฐานะเทียบเคียงกับภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น เป็นภาษาที่สามได้เลยนะ ไม่ใช่เป็นภาษาที่อยู่ในวิชาศาสนา แล้วก็แบบไม่มีคนพูด ที่จริงแล้วภาษามลายูเนี่ยเป็นภาษาที่แบบคนพูดเป็นอันดับเก้าของโลกนะ ภาษามาลายูเนี่ยเป็นภาษาในตระกูลภาษาออสโตรนีเซียน ถูกใช้ในภูมิภาคมาลายู ภูมิภาคมาลายูคือที่ไหน ให้หนูนึกแถบมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน สิงคโปร์อะในอดีตอะอันนั้นอะคือภูมิภาคมาลายู เป็นยุค animism เขาเรียกยุค animism คือยุคที่แบบมนุษย์นับถือผี นับถือธรรมชาติ ศาสนายังไม่เข้าถึง วัฒนธรรมอะไรยังไม่เข้าถึงก็ยังคงอยู่ในป่า เมื่อก่อนคำไม่เยอะ ไม่มีคำยืมจากภาษาอังกฤษ ไม่มีคำยืมจากภาษาสันสกฤตอะไรทั้งนั้น ก็เป็นมาลายูแบบโบราณนะคะ เริ่มมีการอพยพย้ายถิ่น มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม มาเผยแพร่ศาสนา มีการค้าขาย ภาษามันก็เปลี่ยนไปด้วย เกิดคำยืมต่างๆ มากมายในยุคที่ศาสนาพราหมณ์เข้ามาในภูมิภาคมาลายูอะมาจากอินเดียเนอะเขาก็จะมีภาษามาด้วย แล้วภาษามันก็มามีอิทธิพลกับภาษามาลายูก็เกิดคำยืมมากมาย อย่างเช่นคำว่ามนุษยเป็นคำยืมจากภาษาสันสกฤต ก็คือคำว่ามนุษย์ ภาษาไทยก็ยืมจากสันสกฤตเหมือนกัน ในยุคที่อิสลามเข้ามาเฟื่องฟูในภูมิภาคมาลายู พวกอาหรับเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยน มีการแต่งงานเขาก็อยู่เขาไม่ได้อยู่แค่วันสองวันเขาอยู่แบบเป็นหลายปี จนกระทั่งเออวัฒนธรรมภาษามันมีอิทธิพลต่อกัน เกิดคำยืมจากภาษาอาหรับ อย่างเช่นคำว่า khabar apa khabar สบายดีไหมคำว่า khabar ไม่ได้เป็นคำมาลายูแต่ดั้งเดิมแต่เป็นคำยืมจากภาษาอาหรับที่แปลว่าแบบข่าวสารข่าวข่าวหรือแม้กระทั่งแบบในยุคล่าอาณานิคมชาติตะวันตกนะคะ ออกล่าอาณานิคมในภูมิภาคมาลายูนะหรืออาจมาแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรเงี้ยก็จะมีภาษาคำจากภาษาอังกฤษตอนที่ครูโรเรียนโรงเรียนท่าอิฐภาษามาลายูก็งงว่าเอ้ยทำไมคำนี้มันเหมือนภาษาอังกฤษจังทำไมคำนี้มันเหมือนมันแปลกๆมันไม่เหมือนจะเป็นภาษามาลายูเลยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์เออเนี่ยทำไมมันเหมือนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมภาษามาลายูบางคำถึงคล้ายๆกับภาษาอังกฤษหรือภาษาสันสกฤต จากประวัติศาสตร์ก็คือมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันตามแต่ละช่วงยุคแต่ละสมัยในภูมิภาคมาลายู ทีนี้ภาษามาลายูเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีฐานะเป็นภาษาทางการหลายประเทศนะเขาสื่อสารกันใน อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็จะใช้ภาษามลายู แต่เขาจะไม่เรียกภาษามลายู เขาจะเรียกว่าภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งก็คือภาษามลายูนั่นแหละ แต่มันเป็นมลายูที่สำเนียงอาจจะแตกต่างจากมาเลเซีย คนมาเลเซียก็จะพูดแตกต่างกันกับอินโดนีเซียหรือกับที่อื่นๆ หรือแม้กระทั่งแต่ละรัฐแต่ละเมืองใน ในมาเลเซียเนี่ยสื่อสารแตกต่างไม่ว่าจะเป็นสำเนียงหรือคำศัพท์แตกต่างกันพอสมควรนะคะที่น่าภาษามลายูอ่ะแบบถูกใช้เยอะทั่วโลก แต่แต่ละ สถานที่ที่ใช้เนี่ยจะมีลักษณะของสำเนียงการพูดหรือคำศัพท์ที่แตกต่างกัน ก็เหมือนกับภาษาอื่นๆในโลก ภาษาไทยก็ยังมี ภาษาอีสานเนาะภาษาเหนือ แต่สามารถฟังออกไหมฟังออก เหมือนกันค่ะ ภาษามลายูแต่ละที่ก็ แตกต่างกัน นะคะ ที่ครูโรไปเรียนนะคะ ที่มอปัตตานีนะคะ เขาจะสอนเป็นภาษามลายูแบบมาเลเซีย โดยใช้อักขระรูมี อ่ะเออทีนี้นิดนึงนะคะ พูดถึงอักขระละ จริงๆแล้วนะคะ ภาษามลายูเนี่ยไม่มีอักขระของตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถึงแม้ว่าภาษามลายูจะไม่เคยมีอักขระของตัวเองมาก่อน แต่ก็มีการยืมอักขระจากภาษาอื่นๆมาใช้ในการเขียนภาษามลายู อักขระในภาษามลายูแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง อักขระยาวี คืออักขระที่มีตัวเขียนเป็นภาษาอาหรับ และ สอง อักขระรูมี คืออักขระที่มีตัวเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คืออักขระโรมันนั่นเอง
ทีนี้จะพูดถึงว่าตอนที่ไปเรียนที่มอปัตตานีนะคะ สาขาภาษามลายูเนี่ยครูโรเรียนอะไรบ้าง คือเข้าไปเนี่ยตอนแรกครูโรก็แอบกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะเรียนได้เหรอมันจะยากไหมอะไรเงี้ยเราไม่มีพื้นฐานเลยนะเราเรียนที่ท่าอิฐแต่เราเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะครูโรก็แอบกลัวนิดนึงด้วยความที่แอบกลัวนะแบบท่องคำศัพท์เยอะนะพวกหมวดต่างๆพวกคำสรรพนามแต่พอไปถึงเนี่ย ตอนที่เข้าไปเรียนคือแบบอาจารย์เริ่มใหม่หมดเลยอะค่ะตั้งแต่แบบสุดแต่ A B C D อะเสียงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเราเรียนภาษาไทยแล้วเราท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะเริ่มใหม่หมดเลย เออมันก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าเราอาจจะกดดันตัวเองตรงที่เราอาจจะเป็นส่วนน้อยของคนที่ไม่ไม่ได้ไม่มีพื้นฐานภาษามลายูไงคนส่วนใหญ่ในเอกอะคือเขาก็เป็นคนสามจังหวัดใช่ไหมเขาก็สามารถจะสื่อสารภาษามลายูแต่เป็นสำเนียงแบบบ้านเขาได้แต่ว่านั่นแหละมันก็คล้ายๆกับภาษามลายูแบบมาเลเซียมันก็เขาก็เลยแบบจะมีพื้นฐานเยอะกว่าแล้วก็จะกดดันนิดนึงแบบเพราะว่าอาจารย์อะ อาจารย์บางคนน่ะเขาก็เข้าใจว่าอ๋อนักเรียนนักศึกษาเข้าใจหมดแล้วอ่ะไปแบบเร็วๆอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราอาจจะยังไม่เข้าใจเราก็ต้องกล้าที่จะแบบ ไปหาเข้าหาอาจารย์หรือแบบไปหาเพื่อนที่เก่งๆอะไรเงี้ยพอแบบขึ้นปีสองก็เป็นมาเลทูหรือมาลายูสองอ่ะมันก็จะยากขึ้นเรียนพวกไวยากรณ์นิดหน่อยพอขึ้นปีสองปีสามก็จะแบบลงเรียนวิชาเกี่ยวกับบทสนทนาบทสนทนาจะเจอสองตัวนะคะซึ่งจะบอกว่า อันนี้แหละสำคัญบทวิชาบทสนทนาเนี่ย คือเราอะไปเรียนภาษามาลายูเราก็อยากที่จะสื่อสารได้ถูกปะแต่จะบอกว่าไม่มีไม่มีทางที่เราจะสื่อสารได้เลยถ้าเราแบบแค่ไปเข้าไปเรียนแค่ ไม่กี่คาบแล้วเราก็จะพูดได้เลยมันไม่ใช่ภาษาเนี่ยมันเป็นทักษะมันเป็น skill ที่แบบเราจะต้องฝึกฝน ฝึกฝนเท่านั้นอ่ะมีทางเดียวที่เราจะสื่อสารภาษาแต่ละภาษาได้ก็คือฝึกฝนแล้วก็พูดกับพูดภาษานั้นบ่อยๆใช่ป่ะ ทีนี้จะบอกว่าอย่าคิดว่าถ้าคุณเรียนจบภาษามาลายูแล้วคุณจะพูดได้เลยอะไรเงี้ยมันโอกาสน้อยมากถ้าคุณไม่ฝึกฝน โอเคคุณอาจจะเข้าเรียนทุกคาบในมหาวิทยาลัยแต่ว่าคลาสเนี่ยคุณไม่ได้ไปฝึกฝนไม่ได้ไม่ได้ดูหนังมาลายูไม่ได้ไปฟังเพลงมาลายูไม่ได้ไปสื่อสารกับชาวบ้านเป็นภาษามาลายูไม่มีทางที่จะพูดได้วิชาบทสนทนาเขาก็จะแบบเหมือนเป็น guideline ให้เราเฉยๆอะเราก็ต้องไปหาเรื่องให้ตัวเอง รู้เองอะไปเรียนเพิ่มเองนี่แหละคือคำว่านักศึกษามันคือแก่นของคำว่านักศึกษานักศึกษาคือ ศึกษาเอาเองความจริงอะศึกษาเองเพิ่มเติมนะคะแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แบ่งเวลาให้ดีเราก็มีวิชา grammar หรือวิชา วิชาไวยากรณ์นะคะไวยากรณ์มาลายูเอาจริงๆนะถ้าเรียนจริงๆนะคล้ายๆภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมี prefix suffix ภาษามาลายูก็มีเหมือนกันแต่ prefix suffix ของภาษามาลายูง่ายกว่าเยอะค่ะไวยากรณ์มาลายูก็ง่ายง่ายกว่าภาษาอาหรับเยอะเลยนะเอาจริงๆเยอะมากภาษาอาหรับคือคือยากนะ สำหรับครูโนครูโนว่ายาก เรียนไวยากรณ์แล้วเรียนอะไรอีกเรียนวรรณกรรมเรียนการเขียนแล้วก็การอ่านภาษามาลายู การอ่านฝึกอ่านสำเนียงฝึกอ่านคำให้ชัดเจน แล้วก็เรียนการเขียนก็จะเขียนการเขียนบทความเป็นภาษามาลายูอะค่ะก็เหมือนเราเรียนเขียนเรียงความอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเรียนเป็นภาษามาลายู อืม ทีเนี้ยถ้าเราไม่ค่อยได้อ่านหนังสือภาษามาลายูหรือแบบไม่ค่อยได้ ค้นหาเพิ่มเติมเราก็จะมีคลังคำศัพท์น้อยเออเราอาจจะผ่านวิชานี้ไปในเกรดเกรด C เกรด D ใช่ป่ะ แต่ว่าในชีวิตจริงอะคือเราจะเขียนไม่ได้ถ้าเราไม่ไปฝึกเพิ่มอะนะคะ อ่านอกจากวิชาการอ่านการเขียนแล้วเราก็จะเจอกับวิชามาลายูศึกษา มาลายูศึกษาเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับ มาลายูศึกษาเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับภูมิภาคมาลายูค่ะวัฒนธรรม อะไรต่างๆของคนมาลายูอะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะจากภาษามาลายูศึกษาแล้วนะคะก็จะเรียนภาษาศาสตร์ วิชาภาษาศาสตร์เหมือนเรียนแก่นแท้ของภาษานั้นอะเหมือนวิธีการออกเสียง อันนี้เสียงนี้เรียกมีชื่อเสียงว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยหลังจากในวิชาเนี้ยจะมีความสงสัยมาเลยว่าเอ้ยคำภาษามาลายูคำเนี้ยเป็นภาษามาลายูแท้ หรือเป็นคำยืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมอะเนี่ยเป็นเป็นวิชาสไตล์ก็อ่านอกจากนี้ก็จะมีวิชา